กลางกองขยะที่เหม็นเน่า ชายชราผู้หนึ่งใช้ชีวิตเงียบเหงา แต่ไม่มีใครรู้ว่า ใต้พื้นเพิงไม้เก่าหลังนั้น ซ่อนความลับที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตเด็ก5คนไปตลอดกาล รูปถ่ายเก่า เสียงร้องไห้ยามฝนตก และคำสารภาพสุดท้ายของตาเฒ่าผู้เก็บขยะ จะทำให้คุณขนลุกจนไม่กล้าปิดคลิปนี้ก่อนจบ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดผ่านหมอกบางๆ กลิ่นขยะเปียกโชยขึ้นจากกองข้างทาง เสียงอีกากรีดร้องอยู่บนสายไฟเก่าๆ ชายชราร่างผอมในเสื้อเชิ้ตขาดขาดก้มเก็บขวดพลาสติกลงถุง ทุกเช้าเขาจะมา ทุกเย็นเขาจะจากไปพร้อมถุงหนักบนหลัง ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของเขา ทุกคนเรียกกันว่าตาเฒ่าขยะ เขาอาศัยอยู่ในเพิงไม้เก่าริมคลอง ข้างในมีเพียงฟูกขาดขาดโต๊ะไม้พังหนึ่งตัว และเสียงหัวเราะของเด็ก5คน เด็กกำพร้าที่เขาเก็บมาเลี้ยงจากข้างถนน พวกเขาเรียกเขาว่าตา ตาทำกับข้าวให้ ตาซักผ้า ตาสอนให้เขียนหนังสือบนกระดานไม้ที่ขีดด้วยถ่าน แต่ในค่ำคืนหนึ่ง ฝนตกหนัก สายฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้า เสียงเด็กร้องไห้ดังขึ้นในความมืด เพราะกลิ่นบางอย่างแปลกไปจากเดิม กลิ่นคาวเลือด กลิ่นเน่าที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ ตาเฒ่าขยะรีบวิ่งออกมาจากหลังบ้าน มือของเขาสั่นเหงื่อไหลเต็มหน้า เขาคุกเข่าลง ยกแผ่นไม้ขึ้นช้าๆ ภายใต้ช่องลับเล็กๆ มีถุงผ้าสีเทาหลายใบเรียงกัน เด็กคนโตถามด้วยเสียงสั่น ตา นั่นคืออะไร ตาเฒ่าเงียบ สายตาเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฝนยังคงตก เสียงฟ้าร้องเหมือนจะกลืนทุกอย่างลงไป เขาเปิดถุงผ้าออก ข้างในคือรูปถ่ายเด็กๆที่หายไปจากหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อน ทุกใบหน้าคือเด็กที่หน้าคล้ายๆกับพวกเขา เด็กทั้ง5คนยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง ตาเฒ่าหลับตาแน่น น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ตา พวกเขาเป็นใคร เสียงเล็กๆเอ่ยถามอีกครั้ง เสียงหอบหายใจของชายชราหนักขึ้น เขาเกื้อมมือไปจับรูปถ่าย พวกเขาคือพี่ของพวกเจ้า สายฟ้าผ่าลงอีกครั้ง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เด็กทุกคนก้าวถอยหลัง ในขณะที่แววตาของตาเฒ่าเต็มไปด้วยความลับที่ยังไม่หมดสิ้น เสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ ลมหอบกลิ่นโคลนและเศษขยะลอยเข้ามาในเพิงไม้ แสงฟ้าแลบวาบผ่านช่องไม้ที่ผุกร่อน เผยให้เห็นใบหน้าของตาเฒ่าที่ซีดขาวเหมือนวิญญาณ เด็กทั้ง5คนยืนเกาะกันแน่น มือเล็กๆสั่นเทา สายตาสับสนเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา ตาเฒ่าหายใจแรง เสียงของเขาแหบพร่า เมื่อหลายปีก่อน ตาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาหยิบรูปหนึ่งขึ้นมา รูปเด็กชายในเสื้อแดงที่ยิ้มกว้าง นี่คือเด็กลูกชาวบ้านที่หายไปตอนนั้น น้ำเสียงของเขาสั่นจนแทบพูดไม่ออก ตาไม่ได้ตั้งใจ เขาพูดต่อเบาๆ เด็กคนนั้นหิว ตาแค่จะให้ข้าวให้ที่นอน แต่แววตาของตาเฒ่ากลับไหววูบ เหมือนภาพในความทรงจำกำลังหวนกลับมาอย่างทรมาน ฝนข้างนอกเริ่มแรงขึ้น เสียงฟ้าร้องทำให้ทุกอย่างดังก้องในอก เด็กหญิงคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้า แล้ว พวกเขาไปไหนหมดตาเอาพวกเขาไปไว้ที่ไหน ตาเฒ่าก้มหน้า มือของเขาจับถุงผ้าสีเทาแน่นจนเส้นเลือดผุด ตอนนั้นตาตกใจ พวกเขาป่วย ไข้สูงไม่มีหมอไม่มีใครช่วย เสียงสะอื้นดังขึ้นในความมืด ตาทำได้แค่ ฝังพวกเขาไว้หลังบ้าน เด็กทุกคนตัวแข็ง ความเงียบกลืนกินเสียงหายใจของทุกชีวิตในเพิง มีเพียงเสียงฝนที่กลายเป็นจังหวะของความสิ้นหวัง ตาเฒ่าลุกขึ้น เดินออกไปที่หลังบ้านช้าๆ เด็กๆเดินตามโดยไม่รู้ตัว เท้าเล็กๆย่ำลงบนดินโคลนเย็นเฉียบ ใต้ต้นไม้ใหญ่มีดินถูกขุดขึ้นใหม่ บนหลุมแต่ละหลุมมีของเล่นเก่าฝังไว้ ตุ๊กตาแตกช้อนเล็กรองเท้าขาด สิ่งของเหล่านั้นเปื้อนดินและน้ำตา ที่นี่คือที่ที่ตาฝังพวกเขาไว้ เสียงของตาเฒ่าลอยเบาในสายฝน ตากลัว กลัวคนจะรู้ว่าตาดูแลพวกเขาไม่ได้ เด็กคนเล็กเริ่มร้องไห้ แล้วพวกเราล่ะตา พวกเราจะเป็นแบบนั้นไหม ชายชราหันมาช้าๆ ในดวงตาเขามีทั้งความรักและความกลัว ไม่ ตาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ทันใดนั้นเอง แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เงาร่างหนึ่งโผล่จากพุ่มไม้ข้างหลัง เป็นชายหนุ่มในเครื่องแบบตำรวจ มือของเขาถือไฟฉายและเอกสารเก่า คุณลุง เราตามหาคุณมานานแล้ว เสียงเข้มขรึมดังขึ้นเหนือเสียงฝน นี่คือหมายจับในคดีลักพาเด็กหายเมื่อ 15 ปีก่อน ตาเฒ่ายืนนิ่ง สายตาเหม่อลอยราวกับทุกอย่างจบลงในวินาทีนั้น เด็กๆร้องเรียกตา แต่ตำรวจเข้ามาล็อกแขนไว้แน่น อย่าทำร้ายเขา เด็กคนโตตะโกน แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในเสียงฝนกระหน่ำ ตาเฒ่าหันมามองพวกเด็กเป็นครั้งสุดท้าย ริมฝีปากสั่น ตาขอโทษ เขาถูกพาออกไปในความมืด เหลือเพียงหลุมดินที่เปียกชุ่ม และเสียงสะอื้นของเด็ก5 คนในคืนที่ไม่มีแสงไฟ แต่ไม่นานเด็กคนโตเห็นบางสิ่ง ในหลุมที่3ดินเริ่มขยับ เสียงบางอย่างดังลอดขึ้นมาเบาๆ เสียงของเด็กที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่แล้ว พี่หนาว เด็กคนโตหันขวับทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก แสงฟ้าแลบสว่างวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นดินที่ค่อยๆยุบตัวลง เสียงนั้นชัดเจนขึ้น เสียงแผ่วเบาแต่สั่นสะเทือนในอก พี่ช่วยด้วย เด็กทุกคนถอยหลัง มือสั่นน้ำตาคลอ คนโตตัดสินใจคว้าจอบเก่าที่พิงอยู่ข้างต้นไม้ เขาก้มลงขุดด้วยมือที่เปื้อนโคลน ทุกครั้งที่จอบกระทบดิน เสียงนั้นดังชัดขึ้น หนาว มืด อย่าไป ดินเริ่มเปิดออก กลิ่นคาวโชยขึ้นแรงจนแทบอาเจียน แต่เขายังไม่หยุด มือยังคงขุด หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ในที่สุด มือของเขาสัมผัสบางสิ่งเย็นเฉียบ มันนุ่มแต่แข็งในบางส่วน เขาค่อยๆขุดต่อ จนเห็นเสื้อผ้าเด็กสีซีดๆปรากฏใต้แสงฟ้าแลบ เด็กคนเล็กกรีดร้อง อย่าขุดแล้วพี่ ยี่ แต่คนโตเหมือนถูกสะกด เขาขุดต่อไปเรื่อยๆ แล้วร่างเล็กๆก็เผยออกมา ศพเด็กที่ดูเหมือนหลับ ใบหน้าซีดขาว แต่ริมฝีปากกลับขยับเบาๆ หนาว เสียงนั้นดังชัด เด็กทั้งห้าคนถอยไปจนชนกัน คนโตสั่นเทา เขาจับมือศพนั้นเบาๆ และในวินาทีนั้นศพเปิดตาขึ้น ดวงตาสีขุ่นต้องมองเขา ไม่ใช่สายตาของความเกลียด แต่เป็นสายตาแห่งความว่างเปล่าและเศร้าโศก พวกเรายังอยู่ที่นี่ เสียงแผ่วเบาเหมือนลม ตา สัญญาว่าจะกลับมา เด็กคนโตชะงัก หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น กลับมา กลับมาทำไม เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้น ลมพัดใบไม้ปลิววน ต้นไม้ใหญ่โยกไปมาเหมือนจะหัก เสียงสะอื้นดังขึ้นรอบๆ เมื่อเขาเงยหน้า ก็เห็นเงาร่างเล็กๆอีกสี่ร่าง ยืนเรียงอยู่รอบหลุม ร่างของเด็กที่เคยอยู่ในรูปถ่าย พวกเขายิ้ม รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นหลงเหลืออยู่เลย เด็กคนเล็กเริ่มร้องไห้สุดเสียง พี่ เขากลับมาแล้ว ทันใดนั้น หลุมที่เหลือเริ่มสั่น ดินแตกออกเป็นรอยแยก มือเล็กๆสีซีดโผล่ขึ้นมาพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ เล่นด้วยกันไหม เด็กทุกคนวิ่งหนี แต่ล้มลงเพราะโคลนเปียก เสียงฝีเท้าเบาๆตามหลังมา เสียงหัวเราะยังดังไม่หยุด ผสมกับเสียงฝนที่กลบทุกอย่างให้มืดสนิท ภายในบ้านไม้ ตะเกียงเก่าที่ตาเฒ่าจุดไว้ยังส่องแสงริบหรี่ ประตูที่ปิดอยู่เองค่อยๆเปิดออก ลมเย็นพัดผ่านโต๊ะไม้ รูปถ่ายเด็กๆหล่นลงกับพื้น ในรูปนั้น มีเด็กห้าคนยืนอยู่ข้างตาเฒ่า แต่ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกห้าคน ทั้งหมด10ดวงตาของเด็กในรูปค่อยๆเปลี่ยนสี จากดำเป็นขาวโพลน แสงตะเกียงดับวูบ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นกลางความมืด อย่าทิ้งเราไว้อีกเลย แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน เหลือเพียงเสียงฝนตก กับหลุมดินที่ปิดสนิทอีกครั้ง ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีอยู่จริงเลยสักนิด เช้าวันถัดมา แสงแดดแรกของวันส่องลอดผ่านหมอกบางที่คลุมหมู่บ้านเงียบสงัด เสียงนกร้องแผ่วๆลอยมาตามลม แต่ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กจากเพิงไม้หลังริมคลองอีกต่อไป ชาวบ้านที่เดินผ่านต่างหยุดมอง เพิงไม้ที่เคยมีควันจากหม้อข้าวลอยออกทุกเช้า บัดนี้กลับปิดเงียบ ประตูเปิดแง้ม ภายในเงียบราวกับถูกกลืนโดยความว่างเปล่า ป้าจันคนขายข้าวแกงเดินเข้ามาใกล้ ตาเฒ่าอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบ เธอผลักประตูเข้าเบาๆ กลิ่นชื้นและกลิ่นโคลนโชยออกมาทันที พื้นไม้เปียก มีรอยเท้าเล็กๆเต็มไปหมด เหมือนเด็กหลายคนเพิ่งเดินอยู่ในนั้นเมื่อคืน บนโต๊ะไม้มีรูปถ่ายวางเรียงเป็นแถว รูปเด็ก10 คน แต่ทุกใบหน้าถูกขีดด้วยเส้นดำไขว้ตรงดวงตา ป้าจันสั่น เธอหยิบรูปขึ้นมาดู ข้างหลังรูปเขียนด้วยลายมือสั่นๆ พวกเขาอยู่ที่นี่อย่าตามหาอีก เธอสะดุ้ง รูปในมือหล่นลงพื้น และในจังหวะนั้นเอง เสียงหัวเราะเด็กเบาๆก็ดังขึ้นจากมุมห้อง ป้าหิวข้าวไหม ป้าจันหันขวับ ไม่มีใคร เพียงผ้าม่านเก่าที่ปลิวเบาๆตามลม แต่เธอมั่นใจว่าได้ยินเสียงจริงๆ เธอค่อยๆถอยหลัง จนชนกับบางสิ่งเย็นๆด้านหลัง เมื่อหันกลับไป มันคือมือของตุ๊กตาไม้ แต่แขนของตุ๊กตากลับยื่นออกมายาวกว่าปกติ เหมือนมีบางอย่างขยับอยู่ข้างใน ป้าจันกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นถูกกลืนในลม เมื่อชาวบ้านมาถึง เพิงไม้ทั้งหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีทั้งป้าจัน ไม่มีทั้งเด็ก ไม่มีแม้แต่รูปถ่ายที่เคยอยู่บนโต๊ะ เหลือเพียงกลิ่นขยะเก่า กับรอยมือเล็กๆที่เปื้อนโคลนอยู่บนผนังไม้ รอยมือเรียงกันเป็นวง เหมือนเด็กหลายคนกำลังล้อมใครบางคนไว้ตรงกลาง ตอนเที่ยงวัน ตำรวจกลับมาที่เพิงไม้ ชายคนเดิมที่จับตาเฒ่าเมื่อคืนเดินสำรวจอย่างเงียบๆ เขาก้มมองพื้น แล้วพบสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาหน้าซีดรองเท้าเด็กคู่เล็กๆสีฟ้า เปื้อนโคลน แต่มีกระดาษแผ่นหนึ่งสอดอยู่ข้างใน บนกระดาษเขียนว่า ตายังอยู่กับลูกๆของตา ตำรวจยืนอึ้ง เสียงลมหายใจแผ่วเบาหายไปในอากาศ ขณะเขาเงยหน้า ก็เห็นเงาเล็กๆวิ่งผ่านหน้าต่างด้านใน เร็วและเงียบ เขาชักปืน ใครอยู่ในนั้น แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงไม้ลั่นเอียด แล้วเสียงขวดพลาสติกหล่นกระทบพื้น เขาเดินเข้าไปช้าๆ ทุกก้าวย่ำลงบนพื้นไม้ที่เปียกและเย็นเฉียบ จนมาหยุดที่มุมหนึ่งของบ้าน ที่นั่นมีถังขยะใบใหญ่ที่ตาเฒ่าใช้แยกของทุกวัน ฝาเปิดอยู่เล็กน้อย กลิ่นเหม็นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เขายื่นมือไปเปิดฝาออกเต็มที่ ข้างใน มีของเล่นเก่ากองเต็ม ตุ๊กตาแตกขวดน้ำ รองเท้าเด็ก และอยู่ตรงกลางถัง คือหัวตุ๊กตาไม้ที่มีดวงตาติงฝังอยู่ข้างใน ตำรวจผงะทำปืนตกพื้น แต่ก่อนที่เขาจะก้มเก็บ เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู ช่วยตาฝังของเล่นหน่อยสิ เขาหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ เพียงเงาเล็กๆวิ่งผ่านผนังไม้ พร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบา ในคืนนั้นเอง ฝนตกอีกครั้ง เพิงไม้ริมคลองถูกฟ้าผ่าจนไฟลุกไหม้ ชาวบ้านพยายามดับ แต่ไฟกลับแรงขึ้นทุกนาที เมื่อทุกอย่างจบลง เถ้าถ่านดำท่วมทั้งพื้นที่ ใต้ซากไม้ที่ไหม้หมด เจ้าหน้าที่พบโครงกระดูกเล็กๆ5ชุดเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ และโครงหนึ่งใหญ่กว่าที่เหลือ มือยังจับรูปถ่ายเด็ก10คนแน่น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนหัวลุก คือรูปถ่ายนั้นเปลี่ยนไป ในรูปไม่ได้มีแค่ตาเฒ่าและเด็กอีก10คน แต่มีชายตำรวจคนนั้นยืนอยู่ตรงกลาง พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขาเอง อยู่เซ เสียงหวีดลมกลางดึกพัดผ่านซากเพิงไม้ที่ไม่เหลือแต่โครงดำ ขี้เถ้าลอยฟุ้งในอากาศเหมือนฝุ่นวิญญาณที่ยังไม่ยอมสลาย กลิ่นไหม้ผสมกลิ่นโคลนอบอวนทั่วบริเวณ ผู้คนพากันหลีกเลี่ยงไม่กล้าเดินผ่าน แม้แต่หมาเร่ร่อนยังเห่าหอนก่อนจะวิ่งหนีหายไปในความมืด วันต่อมา เจ้าหน้าที่จากในอำเภอมาตรวจสอบซากที่เหลือ ชายตำรวจคนนั้น สารวัตรกฤษถูกส่งไปรักษาตัวหลังจากหมดสติในที่เกิดเหตุ เขาตื่นขึ้นกลางโรงพยาบาลในเช้าหลังฝนซา ผิวซีดเหงื่อเย็น แต่สิ่งที่เขาจำได้ชัดเจนคือเสียงหัวเราะของเด็กหลายคนในความมืด สารวัตรครับพยาบาลเอ่ยเบาๆ เมื่อคืนคุณละเมอพูดชื่อใครหลายชื่อ เขาเงียบ ไม่ตอบ เพียงมองไปที่กระจกหน้าต่างที่มีรอยฝ่ามือเล็กๆติดอยู่เหมือนมีใครมาแต่จากข้างนอก คืนนั้นเอง ระหว่างที่นอนพักเสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดน้ำไหลผ่านขอบกระจกเป็นเส้นยาว เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากปลายเตียง เขาเปิดไฟ ไม่มีใคร แต่ที่ปลายเตียงมีของบางอย่างวางอยู่ รองเท้าเด็กสีฟ้าคู่เดิม คู่ที่พบในเพิงไม้วันนั้น เขาหายใจถี่ คว้าโทรศัพท์ขึ้นมา แต่หน้าจอกลับเปิดเอง ภาพวิดีโอสั่นๆปรากฏขึ้น เป็นภาพจากกล้องติดตัวของเขาในคืนที่ไปตรวจเพิงไม้ แต่ภาพสุดท้ายไม่ใช่เขา กล้องส่ายไปเห็นเด็ก5คนยืนเรียงอยู่ในมุมห้อง รอยยิ้มกว้างเกินจริง และมีเสียงชายชราพูดแผ่วๆ ลูกๆของตาไม่ต้องกลัวแล้ว เขาจะอยู่กับเรา ภาพดับ หน้าจอดับสนิท แล้วมีข้อความขึ้นแทน พรุ่งนี้เจอกันที่บ้านตา สารวัตรกฤษลุกพรวด หัวใจเต้นแรง เขารู้ทันทีว่าต้องกลับไปที่นั่น รุ่งเช้าเขาขับรถไปตามถนนลูกรังสู่ริมคลอง ฝนตกปรอยๆ หมอกปกคลุมไปทั่ว ตรงจุดที่เพิงไม้เคยตั้งอยู่ กลับมีบ้านไม้หลังใหม่ถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว ประตูเปิดอ้า เหมือนกำลังรอใคร เขาก้าวเข้าไป พื้นไม้สะอาดจนเงา กลิ่นหอมของอาหารลอยมาอ่อนๆ บนโต๊ะมีจานข้าว6ใบ 5ใบเล็ก 1ใบใหญ่ ตากลับมาแล้วเสียงเด็กแผ่วเบาดังขึ้นจากห้องใน เขาขยับถอย มือคว้าปืน แต่เสียงฝีเท้าเล็กๆดังมาจากรอบตัว ก่อนที่เขาจะเห็นอะไร ประตูทุกบานในบ้านก็ปิดลงพร้อมกัน ห้องทั้งห้องมืดสนิท มีเพียงเสียงหัวเราะของเด็กดังรอบทิศ ตาอยู่ตรงนี้ เขาหันไปทางเสียง ไฟสลัวในมุมหนึ่งส่องให้เห็นเงา ตาเฒ่าขยะนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเก่า ร่างผอมในเสื้อขาดขาด รอยยิ้มแผ่วแต่ดวงตาแข็งกร้าว ลุง สารวัตรเอ่ยเสียงสั่น คุณตายแล้ว ชายชราเงยหน้าช้าๆ ตายหรือยังมันไม่สำคัญ สำคัญที่ตายังมีลูกอยู่ ลูกที่ไม่มีใครต้องการ เสียงฝีเท้าเด็กเริ่มใกล้เข้ามา ร่างเล็กๆห้าร่างโผล่มาจากเงามืด แต่ตอนนี้ใบหน้าพวกเขาไม่เหมือนเด็กอีกต่อไป ดวงตาเป็นโพรงดำ ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือด แต่รอยยิ้มยังคงเดิม รอยยิ้มที่ไม่เคยมีความสุข คุณเอาพวกเขาไปจากตา ตาเฒ่าพูดเสียงเย็น ตอนนี้ถึงตาของตาจะเอาคืน เด็กทั้งห้าคนพุ่งเข้ามา สารวัตรยกปืน แต่ไฟดับทันที เสียงเด็กหัวเราะดังสนั่นในความมืด อยู่กับเราเถอะพ่อ ไฟกลับมาอีกครั้ง บ้านไม้กลับว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ เจ้าหน้าที่ที่มาทีหลังพบเพียงรองเท้าเด็กห้าคู่เรียงอยู่ตรงกลางห้อง และกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ บนกระดาษเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ตอนนี้เขาเป็นลูกของตาแล้ว หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ริมคลองอีกเลย บ้านไม้หลังนั้นยังคงอยู่ ทุกคืนที่ฝนตก ผู้คนในหมู่บ้านได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และเสียงชายชราพูดแผ่วๆว่า ลูกของตาอย่าปล่อยให้ใครเหงาเลย อยู่เศษ หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านริมคลองกลับกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ทางเข้าถูกปกคลุมด้วยหญ้าขึ้นรก แผ่นป้ายห้ามเข้าตั้งอยู่ตรงทางแยก แต่ในคืนฝนตกหนักผู้คนยังคงได้ยินเสียงเดิมนั้น เสียงหัวเราะของเด็ก เสียงเรียกชื่อตาที่แว่วผ่านสายลม ชาวบ้านบางคนเริ่มพูดกันว่า ในยามค่ำถ้าใครขับรถผ่านบริเวณนั้น ไฟหน้ารถจะสะท้อนเห็นเงาเด็กยืนเรียงอยู่ริมคลอง บางคนเห็นเพียงเงา บางคนกลับเห็นใบหน้าชัดเจน ใบหน้าซีดๆที่มองตามรถไปจนลับตา วันหนึ่งนักข่าวหนุ่มจากกรุงเทพชื่อนนท์ได้ยินเรื่องราวนี้เข้า เขาไม่เชื่อเรื่องผี แต่สนใจข่าวลึกลับ แค่บ้านไม้เก่าที่คนตายจะน่ากลัวแค่ไหนกัน เขาพูดกับเพื่อนทีมถ่าย พวกเขาเดินทางมาที่หมู่บ้านในบ่ายวันหนึ่ง อากาศอึมครึมฟ้าหม่นทั้งวัน ตอนถึงริมคลองท้องฟ้าเริ่มมืดเร็วกว่าปกติ เสียงกบร้องดังทั่วบริเวณ ลมเย็นพัดมาเหมือนเตือนให้กลับ บ้านไม้หลังนั้นยังอยู่ แม้ไม่มีใครดูแลแต่มันกลับไม่ผุพัง สีไม้ยังเหมือนเดิม หน้าต่างเปิดอ้าเล็กน้อย เหมือนรอให้ใครสักคนเดินเข้าไป นนท์หยิบกล้องขึ้น เราจะถ่ายตอนค่ำหน่อยแสงจะได้ดูหลอน ทีมงานอีกสองคนพยักหน้าแม้สีหน้าจะไม่มั่นใจ พอพระอาทิตย์ตก ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง นนท์เปิดไฟฉายเดินเข้าไปในบ้าน พื้นไม้ยังสะอาดเหมือนมีคนถูไว้เมื่อเช้า บนโต๊ะไม้มีจานข้าววางอยู่6ใบ ข้าวยังร้อน ไอน้ำลอยขึ้นช้าๆ ใครมาเตรียมของไว้ เพื่อนคนหนึ่งถามเสียงสั่น ไม่มีใครอยู่แถวนี้นี่นาอีกคนตอบ จู่ๆเสียงฝีเท้าเบาๆดังจากชั้นบน เหมือนเด็กหลายคนวิ่งไปมา นนท์ยกกล้องขึ้นถ่าย แต่ภาพในช่องมองกลับไม่เหมือนที่ตาเห็น ในกล้องมีเด็ก5คนยืนอยู่ตรงบันได แต่เมื่อเขามองด้วยตาเปล่า ที่นั่นกลับว่างเปล่า เห็นไหม เขากระซิบ เพื่อนอีกคนพยักหน้าหน้าซีดเผือด พวกเขาเดินขึ้นบันไดช้าๆ กลิ่นขยะเก่าและกลิ่นชื้นโชยขึ้นมาแรง ที่ปลายบันไดมีประตูไม้เก่า แสงไฟฉายสะท้อนเห็นข้อความบนบานประตู อย่าเปิดถ้ายังมีใจ นนท์หัวเราะเบาๆ แค่เรื่องเล่าเท่านั้นแหละ แล้วผลักประตูเปิดออก ข้างในคือห้องเล็กๆ มืดและเย็นจนหายใจออกเป็นไอ มีเตียงไม้เล็กๆ5หลัง บนหมอนแต่ละใบมีของเล่นวางอยู่ ตุ๊กตาแตกรถของเล่นเก่าช้อนเด็กและรองเท้าสีฟ้าคู่หนึ่ง โอ้ย เพื่อนคนหนึ่งอุทาน เหมือนที่เขาเล่าเลย ในขณะนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงเหมือนเด็กกระซิบ อย่าปล่อยเราไว้คนเดียว ไฟฉายดับวูบ กล้องในมือนนท์สั่น เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินวนรอบตัวพวกเขา เสียงหัวเราะเบาๆดังข้างหู เล่นด้วยกันไหม นนท์พยายามเปิดไฟฉายอีกครั้ง แสงสว่างวาบเพียงเสี้ยววินาที เผยให้เห็นเงาเด็ก5คนยืนล้อมรอบ แต่ใบหน้าของพวกเขาไม่มีตา มีเพียงช่องว่างดำสนิท เพื่อนคนหนึ่งวิ่งหนีลงบันได เสียงไม้ลั่นดังลั่น ก่อนที่เสียงกรีดร้องจะดังขึ้นจากด้านล่าง นนท์หันไป กล้องยังคงถ่าย ภาพในจอเป็นเพื่อนคนนั้นที่ยืนอยู่กลางห้องข้างล่าง แต่มีเงาชายชราร่างผอมยืนอยู่ด้านหลังเขา มือของชายชราวางบนไหล่ของเพื่อนอย่างแผ่วเบา ตาอยู่กับพวกเราแล้ว ภาพดับสนิท กล้องร่วงลงพื้น รุ่งเช้า ชาวบ้านพบรถตู้ทีมข่าวจอดอยู่ข้างคลอง เครื่องยนต์ยังอุ่น แต่ไม่มีใครอยู่ในรถ กล้องวิดีโอหนึ่งตัวตกอยู่บนเบาะหลัง เมื่อเปิดดู ในวิดีโอมีภาพเพียงห้องไม้โล่งๆ แต่ตรงกลางห้องมีโต๊ะหนึ่งตัว บนโต๊ะมีรูปถ่ายใหม่วางอยู่ รูปนั้นแสดงให้เห็น เด็ก5คนยืนเรียง ข้างหลังพวกเขาคือตาเฒ่าขยะในเสื้อขาดขาด และข้างๆเขา คือชายหนุ่ม3คนในเสื้อทีมข่าว ทุกคนยิ้ม แต่ในรอยยิ้มมีเลือดซึมออกจากมุมปาก ตั้งแต่นั้น ไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องบ้านตาเฒ่าขยะอีกเลย เพราะทุกครั้งที่ใครพูดถึง เสียงหัวเราะของเด็กจะดังแว่วตามมาในสายลม และบางคนได้ยินเสียงชายชรากระซิบข้างหูเบาๆ ตายังขาดลูกอีกหนึ่งคน อยู่เซดแสงอาทิตย์ยามรุ่งสางในหมู่บ้านริมคลอง สาดผ่านหมอกบางๆที่คลุมผืนดินชื้นแฉะจากฝนเมื่อคืน เสียงระฆังวัดดังขึ้นเบาๆจากอีกฝั่งคลอง ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อบ้านตาเฒ่าขยะอีกเลย เวลาผ่านไปหลายปี บ้านไม้หลังนั้นผุพังจนเหลือเพียงซากเสา ต้นไม้ใหญ่ที่เคยมีหลุมฝังศพขึ้นปกคลุมเต็มพื้นที่ เด็กในหมู่บ้านรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องราวในอดีต แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ยังคงเตือนกันเสมอ อย่าไปเล่นแถวนั้นตอนฝนตก วันหนึ่ง พระหนุ่มรูปหนึ่งเดินธุดงค์ผ่านมา เห็นเศษไม้และของเล่นเก่าๆกระจัดกระจาย จึงตั้งใจจะสวดส่งวิญญาณให้สงบ เสียงสวดมนต์ดังก้องสะท้อนในอากาศเย็นชื้น ใบไม้ไหวตามแรงลม เหมือนมีใครฟังอยู่เงียบๆ หลังบทสวดสุดท้ายจบลง พระรูปนั้นหลับตา แล้วเห็นภาพแวบหนึ่งในใจ ตาเฒ่าร่างผอมยืนอยู่กลางแสงสลัว ข้างกายมีเด็ก5 คนยืนเรียง ทุกคนยิ้ม ยิ้มที่อบอุ่นไม่หลอนไม่เศร้า ราวกับพวกเขาได้พักจากความทุกข์เสียที เมื่อพระลืมตา เสียงลมสงบ แสงแดดอุ่นส่องผ่านกิ่งไม้ตกลงตรงจุดที่เขายืน กลิ่นขยะกลิ่นชื้นและกลิ่นโคลนหายไปหมด เหลือเพียงกลิ่นหอมของดินหลังฝนและเสียงนกตัวเล็กร้องอย่างสงบ พระยกมือไหว้ ขอให้ท่านทั้งหลายไปสู่สุคติ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กในคืนฝนตกอีกเลย ริมคลองกลับเงียบสงบ ต้นไม้ผลิดอกสีขาวเล็กๆคล้ายดอกมะลิ ผู้คนในหมู่บ้านเรียกมันว่า ดอกลูกตา พวกเขาเชื่อว่า นั่นคือสัญลักษณ์ของการให้อภัย และการปล่อยวางของวิญญาณทั้งหกที่ในที่สุดก็ได้กลับบ้านอย่างแท้จริง